ฝนโปรยลงมาเบาๆเหมือนสายลมหายใจของเมืองในยามค่ำเสียงหยดน้ำกระทบหลังคามุงสังกะสีดังติ๋งๆคล้ายเสียงนาฬิกาเตือนว่าอีกวันหนึ่งกำลังจะผ่านไปไฟถนนส่องแสงเหลืองหม่นบนถนนแฉะๆที่สะท้อนภาพชายหนุ่มคนหนึ่งในเสื้อแจ็คเก็ตสีซีดหมวกกันน็อกเก่าๆมีรอยขีดข่วนตามกาลเวลาเขาชื่อว่านนท์มือของเขาสั่นนิดๆขณะเปิดแอปในโทรศัพท์เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นออเดอร์ใหม่ที่4ของคืน มอเตอร์ไซค์คู่ใจเริ่มสตาร์ทด้วยเสียงสั่นเบาๆกลิ่นน้ำมันผสมกลิ่นฝนลอยแตะปลายจมูกนนท์ยิ้มจางๆในหมวกกันน็อกพลางพึมพำกับตัวเองอีกหน่อยก็ถึงบ้านแล้ววันนี้เป็นวันเกิดของเขาอายุครบ30ไม่มีเค้กไม่มีเทียนมีเพียงกล่องข้าวเย็นที่แม่เตรียมไว้รอในบ้านเช่าหลังเล็กท้ายซอย ระหว่างขับผ่านสี่แยกเสียงเพลงจากร้านกาแฟริมทางแว่วมาทำนองช้าๆจากเปียโนผสมเสียงลมพัดม่านพลิ้วนนท์เผลอมองผ่านกระจกเห็นคู่รักวัยรุ่นหัวเราะขณะจิบกาแฟร้อนไอสีขาวลอยขึ้นเป็นหมอกบางเขายิ้มแต่แววตาเศร้าความเหงาซึมผ่านแสงไฟสะท้อนในม่านตาเหมือนแสงเทียนที่กำลังจะดับ เขาไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของเขา ออเดอร์ถัดไปถูกส่งมาย่านคอนโดหรูใจกลางเมืองนนท์ขับฝ่าฝนด้วยเสื้อกันฝนที่รั่วตรงบ่าละอองน้ำเย็นซึมเข้าสู่เนื้อผ้าเสียงล้อบดกับถนนเปียกกลายเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจที่เต้นช้าๆจากความเหนื่อยเขามองดูชื่อผู้สั่งคุณพิมดาอาหารญี่ปุ่นมูลค่ากว่า1,000 บาทลูกค้าระดับนี้คงต้องระวังหน่อยเขาพึมพำเบาๆเมื่อถึงหน้าคอนโดรปภ.มองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้าส่งของใช่ไหมเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมโทรขึ้นไปนนท์ยิ้มสุภาพครับผมขอบคุณมากครับเขายืนรออยู่ตรงล็อบบี้เสียงแอร์เย็นๆผสมกลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยคลุ้งในอากาศไม่ถึง1 นาทีเสียงส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนก็ดังขึ้น หญิงสาวในชุดสูทเข้ารูปเดินตรงเข้ามาใบหน้าเรียบเฉียบตาเย็นชาทำไมมาช้าคะฉันรอตั้งนานนนท์ก้มหัวขอโทษเสียงแผ่วขอโทษครับฝนตกรถติดนิดหน่อยครับข้ออ้างเดิมๆของพนักงานส่งของทุกคนเธอตอบด้วยเสียงรำคาญ รู้ไหมอาหารฉันเย็นหมดแล้วถ้าฉันไม่รีบกินฉันคงท้องเสียแน่คำพูดนั้นเหมือนคมมีดบาดลงกลางใจชายหนุ่ม นนท์พยายามพูดดีผมจะรีบไปส่งออเดอร์ต่อครับขอให้คุณลูกค้าทานให้อร่อยนะครับแต่หญิงคนนั้นกลับยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายรูปเขาจะเอาไว้ร้องเรียนบริษัทให้รู้ว่าพนักงานบริการแย่ขนาดไหนเธอกดชัตเตอร์ขณะเขายังยกมือไหว้แสงแฟลชวาบเข้าตาเหมือนแสงฟ้าที่ผ่าลงมากลางฝน คนในล็อบบี้เริ่มหันมามองเสียงกระซิบดังเบาๆส่งของสายเหรอโดนด่าอีกแล้วเขายืนนิ่งเหมือนรูปปั้นในฝนหัวใจหนักอึ้งแต่ริมฝีปากยังคงยิ้มเพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่เขาทำได้ ตอนที่หญิงสาวเดินจากไปเขาก็มองถุงอาหารเปล่าในมือหยดน้ำจากผมร่วงลงบนพื้นเหมือนหยาดน้ำตาที่เขาไม่อยากให้ใครเห็นคืนนี้ในวันเกิดของเขาโลกทั้งใบเหมือนหันหลังให้ ฝนยังคงตกไม่หยุดเหมือนฟ้ากำลังประชดคนที่พยายามจะยืนหยัดในคืนเหน็บหนาวนนท์ขี่รถออกจากคอนโดโดยไม่รู้จะยิ้มหรือร้องไห้ดีเสียงน้ำกระเด็นจากล้อหลังดังแฉะๆเคล้ากับเสียงในหัวที่ยังวงเวียนกับคำพูดของหญิงสาวพนักงานบริการแย่ขนาดนี้ประโยคนั้นฝังอยู่ในใจเหมือนเหล็กร้อนที่กรีดทิ้งรอยไว้บนศักดิ์ศรี เขาว่าจอดที่ปั๊มน้ำมันข้างทางนั่งพิงรถมอเตอร์ไซค์ใต้หลังคาไอร้อนจากเครื่องยนต์ผสมกับกลิ่นกาแฟจากร้านเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆนนท์มองเข้าไปเห็นชายชรากำลังชงกาแฟให้ลูกค้าคนเดียวที่นั่งอยู่ไอสีขาวลอยขึ้นเหมือนควันจากความเหนื่อยล้าเสียงช้อนกระทบแก้วใสจังหวะเบาๆคล้ายปลอบโยน เขาเดินเข้าไปขอสั่งกาแฟร้อนแก้วหนึ่งชายชราหันมาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนเหนื่อยสินะลูกฝนแบบนี้นนท์หัวเราะเบาๆครับแต่ยังต้องส่งอีก2ออเดอร์ทำอาชีพสุจริตไม่มีอะไรน่าอายหรอกคำพูดเรียบง่ายแต่มีน้ำหนักเหมือนมืออุ่นที่วางลงบนบ่า เขานั่งจิบกาแฟช้าๆฟังเสียงฝนที่กระทบกระจกในไอน้ำอุ่นที่ลอยขึ้นเขาเห็นเงาสะท้อนของตัวเองคนธรรมดาที่พยายามทำดีที่สุดแต่กลับถูกเหยียบย่ำเพียงเพราะเครื่องแบบบางทีศักดิ์ศรีมันไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าเขาคิดในใจแต่ในความคิดนั้นก็ยังมีความเจ็บปวดแทรกซึมอยู่ โทรศัพท์สั่นเตือนออเดอร์ใหม่ลูกค้าคนสุดท้ายของคืนบ้านเลขที่49หมู่บ้านพฤกษาห่างออกไปไม่ถึง10 กิโลเมตรเขาเก็บแก้วกาแฟวางเงินไว้บนโต๊ะแต่ชายชราส่ายหัวถือว่าเป็นของขวัญวันฝนตกเขากล่าวพร้อมยิ้ม นนท์ชะงักคุณลุงรู้ได้ไงครับว่าผมวันนี้วันเกิดคนเราจะมองเห็นแววเศร้าในดวงตากันได้โดยไม่ต้องพูดหรอกลูก คำพูดนั้นติดอยู่ในใจตลอดทางที่เขาขับออกไปไฟท้ายมอเตอร์ไซค์สะท้อนกับพื้นถนนเปียกเหมือนเส้นทางสีแดงเรืองทุกหยดฝนที่ตกกระทบหมวกกันน็อกเหมือนเสียงเตือนว่าอย่ายอมแพ้แต่ในใจเขายังหนักเพราะภาพหญิงคนนั้นยังไม่เลือน เมื่อถึงหมู่บ้านถนนเงียบสนิทมีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้บ้านเลขที่49อยู่สุดซอยไฟระเบียงยังเปิดอยู่เขาจอดรถยกกล่องอาหารขึ้นเดินไปกดกริ่งเสียงกระดิ่งลมดังเบาๆตรงมุมระเบียงคล้ายเสียงที่เคยได้ยินในวัยเด็กที่บ้านแม่ลมพัดกลิ่นดอกมะลิอ่อนๆลอยมากับความสงบ ประตูเปิดออกชายสูงวัยในเสื้อยืดสีขาวยืนอยู่ส่งอาหารใช่ไหมหนุ่มเข้ามาวางในบ้านก็ได้ฝนตกอยู่นนท์ลังเลเล็กน้อยแต่เมื่อเห็นรอยยิ้มจริงใจเขาก็ก้าวเข้าไปพื้นไม้ในบ้านสะอาดกลิ่นกาแฟหอมอ่อนๆลอยมาบนโต๊ะมีกรอบรูปผู้หญิงวัยกลางคนวางอยู่พร้อมแจกันดอกกุหลาบเหี่ยวครึ่งดอก ขอโทษนะถ้าทำให้เปียกแบบนี้ชายชรากล่าวไม่เป็นไรครับผมชินแล้วนนท์ยิ้มตอบวันเกิดเหรอชายชราถามขณะหยิบเงินในกระเป๋านนท์ชะงักอีกครั้งครับรู้ได้ยังไงครับสายตาคนที่รอใครสักคนในวันสำคัญมันเศร้าแบบนี้ทุกคนแหละ เสียงนาฬิกาแขวนดังติ๊กตอกกระชักช้าเหมือนเวลาหยุดลงนนท์ยื่นถุงอาหารให้แต่ชายชราไม่รับทันทีเขาเชิญให้นั่งก่อนนั่งสักหน่อยเธอหนุ่มเหนื่อยมาทั้งวันแล้วกลิ่นชาเขียวร้อนเริ่มลอยขึ้นจากกาน้ำบนโต๊ะไม้เก่าไอร้อนนั้นสะท้อนเงาแสงไฟสีอุ่นบนใบหน้าของนนท์ที่เปียกฝน ในความเงียบของบ้านหลังเล็กเสียงฝนกลายเป็นเหมือนเสียงดนตรีที่บรรเลงเบาๆระหว่างคนแปลกหน้าสองคนที่ต่างมีบาดแผลของตัวเอง ไอชาเขียวที่ค่อยๆลอยขึ้นเหมือนหมอกในยามเช้าแสงไฟจากโคมไม้ไผ่เหนือหัวสะท้อนเงาแกว่งเบาๆบนใบหน้าของชายชราเสียงลมพัดกระทบกระดิ่งลมตรงหน้าต่างดังกริ๊งช้าและอ่อนโยนในห้วงเงียบสงัดนั้นนนท์รู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ชายชรามองออกไปนอกหน้าต่างฝนยังตกไม่ขาดสายรู้ไหมผมเคยเป็นคนใจร้อนพูดแรงกับคนส่งของแบบเราเหมือนกันนนท์เงยหน้าขึ้นมองด้วยความประหลาดใจแต่วันหนึ่งคนคนนั้นเขายังยกมือไหว้ทั้งที่ผมด่าเสียจนไม่มีคำไหนจะหนักกว่านั้นแล้วชายชราหยุดพูดสูดลมหายใจช้าๆเหมือนพยายามกลืนก้อนสะอื้น2 วันหลังจากนั้นผมได้ยินข่าวว่าเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตระหว่างทำงาน เสียงฝนด้านนอกกลายเป็นเพียงเสียงพร่ำของฟ้า ผมไปงานศพเขาไปขอขมาหน้ารูปแต่มันก็สายเกินไป สายตาชายชราสั่นคลอนราวเปลวเทียน ตั้งแต่นั้นมาผมสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ดูถูกใครอีกเลยไม่ว่าจะอาชีพไหน เขาวางเงินค่าข้าวลงบนโต๊ะพร้อมซองเล็กสีขาว นี่ไม่ใช่แค่ค่าข้าว แต่เป็นของขวัญให้คนที่ยังมีชีวิตได้เริ่มต้นวันใหม่ นนท์นิ่งมองซองนั้นเหมือนเด็กที่ไม่กล้าเปิดของขวัญ รับไว้เถิดลูกโลกอาจจะไม่ใจดีแต่คนคนหนึ่งยังสามารถทำให้มันอบอุ่นขึ้นได้ เขาค้อมหัวลึกรู้สึกได้ถึงน้ำอุ่นบางอย่างไหลผ่านหัวใจเสียงลมเบาๆพัดผ้าม่านให้พลิ้วเสียงกระดิ่งลมดังขึ้นอีกครั้ง กริ๊ง เหมือนคำตอบจากฟ้าที่ปลอบประโลมความเหน็บหนาวในใจ นนท์ยิ้มครั้งแรกของวันยิ้มที่ไม่ต้องฝืนเขาก้มลงกราบแทบพื้นไม้ก่อนออกจากบ้านนั้นตอนเปิดประตูเสียงฝนเบาลงราวกับท้องฟ้าเมตตาในมือเขายังถือซองสีขาวแน่นและในใจมีบางสิ่งเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบงัน ฝนเริ่มซาเหลือเพียงละอองบางๆที่เกาะบนใบไม้นนท์ขับรถออกมาจากหมู่บ้านพฤกษาด้วยหัวใจที่สั่นไหวลมหายใจของเขาเบาแต่มั่นคงขึ้นกว่าเดิมซองสีขาวในกระเป๋าเสื้อยังอุ่นเหมือนมีแสงบางอย่างส่องอยู่ในนั้น เมื่อถึงสี่แยกใหญ่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแจ้งเตือนจากบริษัทลูกค้าชื่อพิมดาส่งเรื่องร้องเรียนนนท์ชะงักใจเต้นแรงเขามองไฟจราจรสีแดงที่เปลี่ยนเป็นสีเขียวช้าๆความทรงจำที่เขาพยายามกลืนกลับพุ่งขึ้นมาอีกครั้งใบหน้าหญิงคนนั้นคำพูดเย็นชาและแสงแฟลชที่บาดตา เขาหยุดรถข้างทางสูดลมหายใจยาวในมือสั่นๆเขาหยิบซองออกมาเปิดดูภายในมีธนบัตรพับอย่างเรียบร้อยและกระดาษโน้ตใบเล็กที่เขียนด้วยลายมือเรียบง่ายอย่าให้คำพูดของคนที่ไม่เข้าใจทำให้เราหยุดเชื่อในคุณค่าของตัวเองตัวหนังสือนั้นสะท้อนแสงไฟถนนเหมือนแสงเทียนในความมืดนนท์ก้มหน้าหลับตาปล่อยให้น้ำตาไหลเงียบๆท่ามกลางเสียงฝนที่เริ่มตกอีกครั้ง เขาเช็ดหน้าสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วสตาร์ทรถอีกครั้งครั้งนี้เขาไม่ได้ขับหนีความเจ็บปวดแต่ขับกลับไปยังที่เดิมคอนโดหรูของหญิงสาวคนนั้น เมื่อถึงหน้าอาคารเสียงเครื่องยนต์ดับลงพร้อมกับหัวใจที่เต้นแรงนนท์เดินเข้าไปในล็อบบี้รปภ.จำเขาได้ทันทีอ้าวน้องมาทำไมอีกมีปัญหาเหรอเขายิ้มบางๆเปล่าครับแค่จะเอาของมาคืน ในมือเขาถือถุงพลาสติกเล็กๆภายในคือซองขาวอีกซองด้านในมีธนบัตรจำนวนเท่ากับของชายชราที่ให้มาพร้อมกระดาษแผ่นเล็กเขียนด้วยลายมือของเขาเอง ไม่นานนักประตูลิฟต์เปิดออกหญิงสาวคนนั้นเดินออกมายังคงแต่งตัวหรูใบหน้าเฉียบเฉกเช่นเดิมเธอชะงักเมื่อเห็นเขานายมาทำอะไรที่นี่อีกเสียงเย็นชานั้นเหมือนคมมีดแต่คราวนี้เขายิ้มอย่างสงบ ผมไม่ได้มาขอโทษครับผมแค่มาคืนของที่ไม่ใช่ของผมเธอขมวดคิ้วหมายความว่าไงเขายื่นถุงให้นี่เป็นเงินที่มีคนให้ผมเพราะเขาอยากให้ผมจำไว้ว่าศักดิ์ศรีของคนเราไม่ควรถูกซื้อด้วยคำเหยียบย่ำหญิงสาวนิ่งไปมองถุงในมือเหมือนจะพูดอะไรแต่พูดไม่ออกวันนั้นคุณด่าผมต่อหน้าคนอื่นผมไม่โกรธคุณหรอกครับเสียงเขาเรียบแต่นุ่มและมั่นคงผมแค่สงสารที่คุณอาจลืมไปว่าทุกคนที่คุณมองลงมาเขาก็มีหัวใจมีแม่ที่รอเขากลับบ้านเหมือนคุณอาจมีคนรออยู่เหมือนกัน คำพูดนั้นตกลงในความเงียบเหมือนหยาดน้ำหนักบนผิวน้ำ เธอหลุบตาลงสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยฉันเสียงเธอสั่นฉันแค่หงุดหงิดไม่ได้ตั้งใจนนท์ยิ้มผมเข้าใจครับทุกคนเคยพลาดได้แต่สิ่งที่ต่างคือเราจะเลือกจำอย่างไร เขาก้มหัวให้แล้วหันหลังจะเดินออกแต่เสียงเธอดังขึ้นเบาๆรอเดี๋ยวเขาหยุดเธอก้าวเข้ามายื่นซองขาวคืนให้เก็บไว้เถอะฉันไม่คู่ควรจะรับมันเธอก้มศีรษะช้าๆฉันขอโทษนะ เสียงนั้นสั่นแต่จริงใจเสียงกระดิ่งลมจากระเบียงชั้นบนดังลอดลงมาเหมือนฟ้าส่งสัญญาณบางอย่างนนยิ้มให้เธอครั้งสุดท้ายก่อนเดินออกไปกลางฝนที่เริ่มโปรยอีกครั้ง หยดน้ำที่ตกบนไหล่เขาเย็นแต่หัวใจกลับอุ่นแสงไฟถนนสะท้อนเป็นสีทองบนถนนเปียกในความเปียกปอนนั้นเขารู้แล้วว่าศักดิ์ศรีไม่ได้อยู่ที่ใครมองเราอย่างไรแต่อยู่ที่เราเลือกจะยืนอยู่ตรงไหนในวันที่โลกไม่เห็นเรา เสียงเครื่องยนต์เบาๆของมอเตอร์ไซค์คันเก่าเคลื่อนตัวออกจากคอนโดกลางฝนแสงไฟท้ายสีแดงลากยาวเป็นเส้นบนพื้นถนนเปียกเหมือนเส้นเลือดที่ยังคงมีชีวิตนนขับอย่างช้าๆผ่านตรอกเล็กๆที่คุ้นตาฝนที่เคยหนาวกลับกลายเป็นเพียงละอองเย็นที่ปลุกหัวใจให้ตื่นอีกครั้ง เขาว่าจอดใต้สะพานลอยที่มีชายเร่ร่อนนั่งกอดกระเป๋าเก่าอยู่นนถอดหมวกกันน็อกเดินเข้าไปใกล้ยื่นกล่องข้าวเล็กๆที่เหลือจากออเดอร์สุดท้ายให้กินก่อนครับลุงฝนตกแบบนี้คงไม่ได้หาอะไรกิน ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นยิ้มทั้งที่ฟันหลอขอบใจมากลูกขอให้โชคดีนะเสียงนั้นสั่นแต่จริงใจเหมือนเสียงพรจากฟ้าในคืนที่เงียบงัน นนยิ้มคืนนี้ผมโชคดีแล้วครับเขาเดินกลับไปที่รถลมพัดกลิ่นดอกปีบแห้งลอยมาจากไหนสักแห่งมันทำให้เขานึกถึงบ้านแม่และรอยยิ้มที่คงกำลังรออยู่ เมื่อถึงบ้านไม้เล็กๆท้ายซอยไฟหน้าบ้านยังเปิดอยู่แม่ของเขานั่งอยู่ตรงชานมือหนึ่งถือไม้เท้าอีกมือหนึ่งวางบนถ้วยกาแฟอุ่นๆไอร้อนลอยขึ้นเป็นควันบางๆคล้ายหมอกยามรุ่งสางมาช้าจังลูกแม่เกือบจะหลับแล้วนนวางหมวกกันน็อกยิ้มจางๆฝนตกนะครับวันนี้รถติด แม่มองหน้าเขาเหมือนรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในแววตานั้นเหนื่อยใช่ไหมลูกเขานั่งลงข้างๆนิดหน่อยครับแต่คืนนี้ผมได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เสียงลมพัดผ้าม่านขาวสะบัดเบาๆเหมือนมือที่ปลอบโยนนนหยิบซองสีขาวจากกระเป๋าออกมาวางบนโต๊ะไม้แม่มองซองนั้นด้วยสายตาสงสัยอะไรนะลูกของขวัญวันเกิดครับเขาตอบพร้อมรอยยิ้มแม่เปิดดูเห็นธนบัตรจำนวนหนึ่งกับกระดาษใบเล็กตัวหนังสือที่เขาเขียนไว้ด้วยมือของตัวเองอย่าให้คำพูดของใครมาลบค่าของหัวใจเรา แม่อ่านช้าๆแล้วเงยหน้ามามองลูกชายคำพูดสวยมากเลยลูกใครให้มาเขายิ้มผมได้มันมาจากคนแปลกหน้าและก็คือหนึ่งที่ฝนตกครับ แสงไฟในบ้านอบอุ่นขึ้นทุกขณะเสียงนาฬิกาเดินติ๊กตอกอย่างสงบเสียงไก่ขันจากบ้านข้างๆดังมาไกลๆแม่หัวเราะเบาๆคนเรานี่นะบางทีต้องเจ็บก่อนถึงจะเข้าใจคำว่าศักดิ์ศรีนนท์พยักหน้าผมเคยคิดว่าการอดทนคือความอ่อนแอแต่คืนนี้ผมเข้าใจแล้วว่ามันคือความกล้าที่สุด เขาหยิบโทรศัพท์เปิดแอปส่งข้อความไปยังบริษัทข้อความสั้นๆที่เขียนอย่างสุภาพผมไม่ต้องการให้ลงโทษลูกค้าคนนั้นครับผมเพียงอยากให้ทุกคนรู้ว่าพนักงานทุกคนก็มีหัวใจมีวันเหนื่อยมีวันที่ต้องการแค่คำขอบคุณเท่านั้น หลังส่งข้อความเขาวางโทรศัพท์ไว้ข้างถ้วยกาแฟของแม่แม่มองลูกชายด้วยสายตาเปี่ยมความภูมิใจลูกโตขึ้นมากเลยนะนนท์หัวเราะก็แม่เลี้ยงให้โตด้วยความอดทนนี่ครับ เสียงฝนค่อยๆเบาลงเหลือเพียงเสียงหยดน้ำที่ตกจากชายคากลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นกาแฟอุ่นลอยอบอวลทั่วบ้าน แม่ค่อยๆเอื้อมมือมาลูบหัวลูกชายแม่จำได้ไหมตอนเด็กๆผมเคยโดนเพื่อนล้อเรื่องไม่มีของเล่นดีๆจำได้สิแม่หัวเราะแล้วลูกพูดว่าอะไรนะผมบอกว่าไม่เป็นไรครับแม่ทำให้ผมได้ยิ้มทุกวันก็พอแล้วนั่นแหละลูกหัวใจแบบนั้นแหละที่ทำให้คนไม่แพ้โลก เงาไฟบนผนังบ้านสะท้อนเป็นรูปชายหญิงสองคนเงาหนึ่งพิงเงาอีกคนเหมือนบทกวีที่ไม่ต้องมีถ้อยคำเช้าวันต่อมาแสงอาทิตย์ลอดผ่านม่านบางๆเข้ามาในห้องเสียงจักจั่นเริ่มร้องแทนเสียงฝนเมื่อคืนนนท์ใส่เสื้อแจ็คเก็ตเดิมขึ้นรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจอีกครั้งเขามองกระจกหลังเห็นแม่ยืนอยู่หน้าบ้านโบกมือให้พร้อมรอยยิ้มเสียงกระดิ่งลมที่แม่แขวนไว้ตรงชายคาดังขึ้นกริ๊ง แสงแดดกระทบหยดน้ำที่ยังค้างบนใบไม้เปล่งประกายเหมือนเพชร ระหว่างทางเขาเห็นคนงานก่อสร้างกำลังนั่งกินข้าวกล่องเด็กนักเรียนถือร่มให้ยายที่เดินข้ามถนนคนเก็บขยะยกมือไหว้แม่ค้าข้างทางที่ยื่นข้าวให้ฟรีภาพเหล่านั้นผ่านเข้าตาเขาเหมือนภาพยนตร์แห่งความเมตตาเขายิ้มอย่างเข้าใจ ระหว่างจอดติดไฟแดงโทรศัพท์สั่นมีข้อความแจ้งจากบริษัทว่าเรื่องร้องเรียนถูกยกเลิกลูกค้าขอถอนคำร้องพร้อมส่งข้อความขอโทษนนท์อ่านเงียบๆใต้หมวกกันน็อกรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบางทีฝนเมื่อคืนอาจไม่ได้ตกเพื่อทำให้เปียกแต่มันตกเพื่อชำระหัวใจเขาคิดในใจ ไฟเขียวขึ้นอีกครั้งมอเตอร์ไซค์คันเก่าออกตัวไปบนถนนที่มีแสงแดดสะท้อนเป็นประกายลมอุ่นพัดผ่านแก้มเขาหัวเราะเบาๆอย่างคนที่ปล่อยวางทุกอย่างไว้ข้างหลังเสียงล้อบทกับถนนกลายเป็นจังหวะของชีวิตใหม่ไม่มีความโกรธไม่มีความอายมีเพียงความเข้าใจและศักดิ์ศรีที่กลับคืน เมื่อถึงปั๊มน้ำมันเดิมเขาจอดรถร้านกาแฟของชายชรายังเปิดอยู่กลิ่นหอมคละคลุ้งไปทั่วชายชรายกมือทักอ้าวหนุ่มวันเกิดกลับมาอีกแล้วเหรอนนท์ยิ้มครับแวะมาขอบคุณครับสำหรับคืนนั้นไม่ต้องขอบคุณหรอกลูกสิ่งที่ลูกได้เรียนรู้มันมากกว่ากาแฟแก้วหนึ่งเยอะเขาหัวเราะใช่ครับผมได้เรียนรู้ว่าความดีเล็กๆสามารถเปลี่ยนทั้งชีวิตคนได้จริงๆชายชรายิ้มพลางเทน้ำร้อนใส่แก้วชีวิตเหมือนกาแฟนี่แหละลูกขมตอนแรกแต่พอเราค่อยๆดื่มมันก็อุ่นและหอมในตอนท้ายนนท์พยักหน้าเงียบไปครู่หนึ่งคืนนี้ผมจะเอากาแฟกลับไปให้แม่ครับแม่อยากชิมฝีมือคุณลุง งั้นถือว่านี่เป็นของฝากให้แม่ด้วยเขายื่นแก้วให้นนท์มือสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยเมตตา นนท์ยกมือไหว้ขณะลมเช้าพัดแรงจนกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นเสียงนั้นชัดสดใสและเต็มไปด้วยชีวิต เขาขี่รถออกไปอีกครั้งผ่านถนนที่เริ่มมีผู้คนเริ่มต้นวันใหม่บนท้องฟ้าไม่มีเมฆมีเพียงแสงแดดอุ่นๆที่สาดลงมาไอจากถ้วยกาแฟในกระเป๋าหลังยังอุ่นราวกับหัวใจของเขา ในทุกก้าวย่างของชีวิตหลังจากนั้นเขายังคงส่งอาหารเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่ด้วยความจำยอมอีกต่อไปทุกคำขอบคุณครับของเขามีความหมายและทุกครั้งที่มีใครยื่นเงินทิปเขายิ้มและตอบด้วยเสียงอ่อนโยนขอบคุณครับขอให้คุณโชคดีเหมือนที่ผมเคยได้รับ แสงเย็นของวันใหม่ทอดลงบนถนนยาวเสียงล้อหมุนไปข้างหน้าอย่างมั่นคงชีวิตของนนท์ยังคงดำเนินต่อแต่หัวใจของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางครั้งชีวิตก็เหมือนฝนที่ตกไม่เลือกวันมันอาจทำให้เราหนาวเปียกและเหนื่อยจนอยากหลบแต่ถ้าเรายังยืนอยู่ในสายฝนนั้นได้ด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์เราจะเห็นแสงเล็กๆทะลุเมฆในที่สุด ในโลกที่คนเรามองกันผ่านหน้าจอกับคำพูดที่เฉือนใจขอเพียงเรายังไม่ลืมว่าความเคารพคือของขวัญที่มอบให้กันได้โดยไม่ต้องซื้อศักดิ์ศรีไม่ต้องการเสียงปรบมือแค่ไม่เหยียบหัวใจใครก็เพียงพอ เสียงกระดิ่งลมในยามเช้ายังคงดังแผ่วเบาเหมือนคำเตือนจากฟ้าเตือนให้จำไว้ว่าความดีเล็กๆในวันที่ไม่มีใครเห็นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ใครบางคนอยากมีชีวิตต่อไปอีกวันหนึ่ง